สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา ตอบคำถามในคอมเมนต์นะครับ ก็คือ ผมเติมอะไรไปบ้าง แล้วก็ ผมหาตัวแดงมาจากไหนนะครับ แล้วผมจะบอกก่อนดีกว่าว่าผมเติมอะไรไปบ้างนะครับ อันแรกก็คือนี่ ตรงบัตรเชิดชูผมเติม ป้ายถาวรไปครั้งหนึ่งมันก็จะ อยู่ได้ตลอดเลย จนกว่าเกมมันจะ เกมมันจะปิดหนีเราไปนะ อันนี้คุ้มมาก แนะนำให้เติม อืม ถ้าใครมีงบสักหน่อยนะ มันจะได้ อ่ะ หลักๆเลยก็เป็น นี่ ตัวทอง ระดับเลเจนด์ เพียบเลย ถ้าผมจำไม่ผิดได้ประมาณ สิบห้าสิบหก ตัว อืม ส่วนมากมันก็จะเอามาซ้ำๆกันแหละ อ่ะ ต่อ ต่อมาผมเติม อืม เออ อันนี้บัตรรายเดือน เติมเพราะอะไร เพราะว่าเนี่ย <laughs> อยากได้ไอ้ต่อสู้อัตโนมัติ <laughs> ขี้เกียจกด อ่า แต่ว่ากดมันก็ดีกว่าแหละ แต่ว่า ผมก็ไม่ได้ว่างกดตลอด ก็เลย อ่ะ มีอัตโนมัติก็ดี อืม ก็เลยเติมไป อันนี้เหลือแค่แปดวัน เดี๋ยวหมดวันก็น่าจะเติมเข้าไปอีก อ่า อีกอย่างหนึ่งก็คือมัน มันไม่มีแหละตรงเนี้ย ก็คือไอ้ ที่มันเติมได้หุ่นเชิดลมอ่ะ ไอ้ตอนแรกๆอ่ะ ไอ้หกสิบเก้าบาทอ่ะ เออ ผมเติมอันนั้นแหละ เติมอยู่สามอย่างนี้แหละ นอกนั้นก็เคยเติม เขาเรียกว่าอะไรวะ เติมซื้อไอ้เนี่ย เติมซื้อไอ้เนี่ย สามสิบห้าบาท ตอนนั้น มันชนะ แบบติดต่อกันประมาณยี่สิบกว่ารอบ ผมก็เลยเสียดาย ผมก็เลย ผมไป ผมไปแพ้ไง ก็เลยอยากแบบกู้คืน <laughs> พอกู้คืนก็กู้คืนได้รอบเดียว แล้วก็แพ้อีกอยู่ดี ก็เลย ไม่ ไม่เติมแล้ว <laughs> อ่ะ ที่ผมเติมมาก็มีประมาณนี้นะครับ น่าจะหลักร้อยแหละ ไม่น่าจะถึงพัน งั้นลองคำนวณเอาเองแล้วกัน ต่อมาเป็นตัวตัวแดงหามาจากไหน มันก็มี มันก็มีวิธีหาอยู่สองแบบ ก็คือเติมเงินก็ได้เลย หรือว่าต้องทำกิจกรรม อ่า ถ้าเติมเงิน อ่า เดี๋ยวจะแนะนำการเติมเงินก่อน เติมเงินก็จะมีอันนี้ เปิด สิบสอง ครั้งก็ได้หมดนี่เลย อ่า แต่ว่ามันก็แล้วแต่เซิร์ฟนะ บางเซิร์ฟก็จะเป็น ไม่ ไม่ใช่แบบนี้ บางเซิร์ฟก็จะมี แค่ตัวทอง ไม่มีตัวแดง อันนี้ก็จะมีตัวแดงสามตัว ถ้าเติมไปก็คุ้มแน่นอน ผมเคยเนี่ย มันไม่ใช่ว่าซื้อมา มันเปิด สิบสอง ครั้งใช่ไหม ซื้อมา หนึ่งร้อยยี่สิบ อันไม่ได้นะครับ มันมากกว่านั้น ก็คือเนี่ย ครั้งแรก ครั้งแรกมันจะใช้ศูนย์ ครั้งที่สอง สิบ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ ไปจนถึง แปดร้อยห้าสิบ ผมเคยลองคำนวณดูแล้ว มันจะ ถ้าจะเอาทั้งหมดจริงๆก็คือประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย กว่าๆ อืม ประมาณนั้น ถ้าใครมีงบก็ นี่แหละ อันนี้แหละ น่าจะคุ้ม คุ้มมากๆเลย สำหรับผม ผมไม่มี ผมไม่มีเงินขนาดนั้นก็เลยนะปล่อยไป เอาฟรีครั้งหนึ่งก็ได้ ผมเห็นบางคนก็กดฟรีปุ๊บก็ได้ ก็ได้นะ ไอตัวแดงเนี่ย เออเขาดวงดีอันนั้นนะผมก็กดมาหลายรอบแล้ว ก็ไม่เคยได้ ไม่ได้เงินก็ได้ไอเนี่ย อันแรกเลย ไม่ได้สองอันเนี่ยแหละ อยู่สองอัน เออ ต่อไปเติมเงินสะสม อืม เติมเงินสะสม เก้าพันหก เนี่ยก็จะได้ไอตัวกระเซาะ อันนี้ก็ดีมากอีกตัวหนึ่ง ใช้เล่นคู่กับ ไอ้น้ำแข็งไอ้ฟรอสเนี่ย เออ มัน combo กัน ถ้าไปตัวเดียวมันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะสร้าง damage เพิ่ม ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับ monster ที่เคลื่อนที่ลดลง เออ ไอ้นี่มันก็จะทำให้ monster ช้าลง ไอ้นี่ก็จะเพิ่ม damage ไปอีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ ประมาณนั้น ต่อไปนี่ อันนี้ก็ได้แค่อันเดียว ก็เติมไป สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คูปอง อ่ะ คิดดูเอา เออ อันนี้ก็ซื้อ เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ตัวแดงนะวะ อ่ะ ตัวแดงมีแค่ตรงนี้ เออ ก็ซื้อเอา ต่อไปในร้านค้า หน้านี้เลย ร้านค้าโชคดี นี่มันก็จะมี ถ้าเราสุ่ม เรากด refresh ก็ได้ เราสุ่ม มันก็จะมี นี่ ตัวแดง นี่ อืม ราคาพันแปด เออ ใครอยากได้ก็ซื้อเอา ถ้าเจอ มีตัวเดียวมั้งตรงนี้ ใช่ มีแค่ตัวเดียว อ่ะ ไม่มีแหละ โอเค ต่อไปเป็นร้านค้าโปรโมชั่น อันนี้น่าจะเป็นการสุ่มจากสี่ตัว หกร้อยสี่สิบ คูปอง ก็สุ่มตัวใดตัวหนึ่งขึ้นมา อ่ะ ก็แล้วแต่ดวงนะ อันนี้ นี่ก็เหมือนกัน อันนี้สุ่มสองตัว อืม ก็มีอยู่ตัวนี้ตัวเดียว เออ นอกนั้นก็จะเป็นตัวทองหมดเลย อันนี้ใครอยากเสี่ยงดวงก็ลองดูแล้วกันนะ ชิ้นส่วน อ่ะ อันนี้ก็เก็บ อันนี้ก็จะเป็นสายฟรีหรือเติมก็ได้ เออ เก็บจิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์ทองอันเนี้ย เออ ไปแลกได้ เก็บร้อยชิ้น ใช่ไหม เออ ร้อยชิ้น จะได้ตัวสีแดงตัวหนึ่ง อ่ะ อันนี้ผมก็ ตอนแรกผมก็ได้ร้อยชิ้น ผมก็แลกตัวนี้ไป แลกไปแหละ เออ อันนี้มันก็จะมีประมาณสามตัวมั้ง เออ เป็นตัวที่ผมแนะนำเลย ก็คือไอ้ตัวเนี้ย เจ้ายิงถั่วกับ กับตัวนี้ อืม มันเชิดดยุก เออ สองตัวที่แนะนำ ที่แบบใช้ได้กับแทบจะทุกทีมเลย โอเค ร้านคูปองอันนี้ก็ซื้อ ซื้อจิ๊กซอว์เพื่อเอามา เอามาหลายๆอัน เอามาร้อยอันเพื่อจะแลกตัวแดงนะ เออ อันนี้ก็ซื้อจิ๊กซอว์เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นจิ๊กซอว์สำหรับตัวนี้อย่างเดียวเลย ต้องต้องมีห้าสิบอันนะ ถึงจะได้ตัวหนึ่ง อันนี้ก็ราคาตั้งร้อยห้าสิบเนี่ย ก็ใครมีเงินก็จัดได้เลย โอเค ทีนี้สำหรับคนไม่มีเงินเติมก็นี่เลย กิจกรรม อืม อันดับ นี่ไอ้โหมดต่อสู้มันก็จะได้ตัวนี้ ติด top สาม top สามก็จะได้ตัวนี้ตัวไอ้ปืนเนี่ย หุ่นเชิดหมวกแดง ตัวนี้ก็ดีมากเลย อืม ส่วน top สี่ไปถึงสิบเนี่ย ก็จะมีโอกาสสุ่ม สุ่มอาจจะได้จิ๊กซอว์สิบสองอัน หรือว่าจะได้ไอ้หุ่นหมวกแดงเลย เออ อันนี้ก็แล้วแต่ดวง ถ้าสี่ถึงสิบ แต่ถ้าหนึ่งถึงสามนี่คือได้เลย โอเค ต่อไปก็เป็น อันนี้เป็นท้าทาย ท้าทายน่าจะได้เป็นแค่ เออ เป็นแค่ skin เฉยๆ อ่า skin ตัวทอง อะไรแบบนี้ มันก็จะบวกเอฟเฟกต์อะไรของมันนั่นแหละ ถ้าใส่ skin เข้าไป อืม อันนี้ได้ไหมนะ อันนี้ต่อสู้ข้ามเซิร์ฟ อ๋อ ต่อสู้ข้ามเซิร์ฟก็จะได้ตัวนี้ แต่ว่าอันนี้มันสุ่ม หนึ่งถึงสามถึงจะมีโอกาสแบบ ห้าสิบห้าสิบ ได้ ได้หุ่นผู้พิชิต เออ ไอตัวไฟนี่แหละ เออ แล้วก็สุ่มได้จิ๊กซอว์ด้วย เออ ก็แล้วแต่ดวงเลยนะ ว่าจะได้หรือไม่ได้ แค่ติดอันดับก็ยากแล้ว อันนี้มันต้องมาลุ้นอีกเนาะ เออ ทีนี้ก็เป็นอันดับร่วมมือ อันนี้ก็เป็นรอบนะ ถ้าใครทำรอบได้เยอะก็ ก็จะติดอันดับ แต่ว่าตอนนี้มันแบบมันเท่ากันสามคน อันนี้ผมก็ไม่รู้มันใช้เกณฑ์อะไรนับ แต่ถ้าดูๆแล้วเหมือนจะ ถ้าเท่ากันก็น่าจะดูเวลาก็เห็นไหม เนี่ย อันนี้มันยี่สิบสี่นาที เออ อันนี้ยี่สิบห้า ยี่สิบหก น่าจะดูเวลาแหละ ผมคิดว่านะ <laughs> รางวัลก็คือ อันนี้ก็ลุ้นอีกแหละ ไอ้หุ่นเชิดแฟรงเกน อืม อันนี้ก็เป็นตัว ตัวแดงที่ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ <laughs> ถ้าได้มาก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เออ อันนี้ก็หนึ่งในสามเหมือนกัน แบบสุ่ม อืม ก็ดวงอีกแหละ ต่อไปเป็น damage ร่วมมือ damage ร่วมมือจะได้เลย เป็นไอตัวแฟรงเกน เออ แล้วมันก็จะได้นี่ด้วย ไอกรอบ กรอบแชท เออ มันจะเพิ่มความเสียหาย critical ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้ก็มีเอฟเฟกต์ ถ้าได้ที่หนึ่งนะ ที่สองไม่มีแหละ ที่สองก็เป็นกรอบธรรมดา สวยๆเฉย เออ นั่นแหละ อันนี้ก็ไม่มีรางวัลละ อืม แล้วมันก็จะมีกิจกรรมตรงนี้อีก อันนี้แข่งยึดอาณาเขต อันนี้ผมไม่เคยเล่นนะ เพราะว่ามันเพิ่งมาในเซิร์ฟผม อืม นี่ได้ไปอะไรไม่รู้ด้วย เออ ก็น่าจะได้ลองเล่น นี่แหละ อีกห้าชั่วโมงห้าสิบนาทีเนี่ย เออ เนี่ยมีคนถามว่าตัวไอ้รถบิชอปหามาจากไหน ไอ้ตัวเพิ่มดาวแหละ นี่ตรงนี้เลย เล่นแร่แปรธาตุ นี่ มันก็จะอยู่ในรางวัล เออ หัวกิวก็จะได้ ถ้าถ้าได้ที่หนึ่งนะ หัวกิวก็จะได้ไปเลยตัวหนึ่ง อ่ะ แล้วก็ เอ็ม วี พี ก็จะได้เหมือนกัน ตัวหนึ่ง เออ แต่ถ้าเป็นที่สอง หัวกิวนี่คือต้อง ห้าสิบห้าสิบ แหละ แต่ เอ็ม วี พี ได้แน่ๆ ที่สามก็เหมือนกัน อืม ที่สี่ถึงสิบเนี่ยคือ เอ็ม วี พี มีโอกาสได้ แต่ว่าหัวกิวไม่ได้ละ เออ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ นี่ก็คือดู ดูอันดับตรงนี้ มันจะมีส่วนตัว ถ้าได้ที่หนึ่งตรงเนี้ย มันจะเป็น เอ็ม วี พี เออ ก็จะได้เลย เออ มันจะมีอีก อีกอันหนึ่ง อยู่ตรงนี้ อยู่ในโบนัสกิล พ่อค้าตลาดมืด อ่า อันนี้ก็แลกเศษ นี่ก็จะเป็นการแลกเศษนะครับ ใครอยากได้ตัวไหนก็ refresh ไปเรื่อยๆ <laughs> รอมันโผล่ขึ้นมาแล้วค่อยเอาไปแลก ส่วนอัตราการแลกผมก็ทำคลิปไว้แล้ว ลงไปเลื่อนหากันดูได้ เออ นั่นแหละ ใครที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากจัดทีม อยากหาเพื่อนเล่นอะไรเงี้ย ก็ผมมีกลุ่ม ไลน์ อยู่ ก็อยู่ข้างล่างเลย ลิงก์ข้างล่างเลย เออ ก็ลองเข้ามาถามคนอื่นได้ คนเก่งๆเยอะอยู่ในนั้นน่ะ เออ